มาแล้วครับขบวน 133 นะฮะ วันนี้ก็ช้า 4 นาทีเองนะวันนี้ กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตี 4:53 นาทีนะฮะ วันนี้เปลี่ยนมาถ่ายฝั่งนี้บ้างนะ เพราะว่าได้ดูแต่ฝั่งนู้นนะ <laughs> QSY 5206 นะฮะทำ133 วันนี้นะครับ